ชายคนนี้ถึงกับอึ้งตอนที่เห็นผู้หญิงคนนั้น ทันใดนั้นเขาก็คุกเข่าลง และโค้งคำนับขอบคุณผู้หญิงคนนั้น หญิงสาวเห็นอย่างนั้นก็ตกใจ เพราะเธอไม่เคยรู้จักกับผู้ชายที่ยืนอยู่ตรงหน้าเธอเลย เธอยังสงสัยว่าเขาคงจำคนผิดหรือเปล่า ทันใดนั้นเขาก็หยิบเค้กออกมา แล้วพูดความหลัง เมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้ว คืนที่เหน็บหนาว มีผู้หญิงคนหนึ่งให้เค้กเขาสามก้อน ให้กับชายแปลกหน้าผู้หิวโหยสามคนนอนอยู่ข้างถนน ปรากฏว่าเป็นคืนที่หนาวเย็นเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้ว ชายคนนี้โดนหลอกจนหมดตัว ดังนั้นเขาจึงอาศัยอยู่ข้างถนน ตอนนี้เด็กที่น่าสงสารกำลังร้องไห้เพราะความหิว และเสียงร้องนี้ก็ดังก้องไปตลอดทาง ในขณะนี้มีผู้หญิงขายเค้กคนหนึ่งเดินผ่านมา เด็กหญิงจึงยื่นมือเล็กๆของเธอออกมาร้องไห้ขออาหาร แต่เพราะครอบครัวไม่มีเงินเหลือเลย และแม่ได้แต่กุมมือลูกสาวอย่างใจสลาย เมื่อผู้หญิงคนนั้นเจอครอบครัวที่ยากจนนี้ เธอก็คิดถึงชีวิตที่น่าสังเวชของเธอ อย่างไรก็ตามเมื่อเธอก้าวขาไปอีกก้าวหนึ่ง ทันใดนั้นเธอก็หยุด และตัดสินใจขายเค้กให้พวกเขาในราคาถูก